ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้อยู่กับช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยเย้แมตช์วันนี้นะครับผมเป็นหอคอยแห่ง easy อ่าฮะทุกทีเราเล่นหอคอยแบบหอคอยนรกหอคอยยากๆอะไรมาหมดแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาลองหอคอย easy นะครับผมอ่าฮะ เพื่อฝึกหัดอ่าฮะสำหรับคนที่ยังกระโดดหอคอยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะ สามารถเล่นแมตช์นี้ได้เลย หอคอยแห่ง easy จะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหน เราไปรับชมกันเลยครับ มาละพวกเราเตรียมพร้อม หอคอยแห่ง easy อ่าฮะมีเป็ดด้วยอ่าฮะเป็ดกราบกราบอาเจงอาเจง <laughs> อาจจะเกยอ้วนขี่เป็ดอาจจะเข้าไปกันแล้วอ้อนอาจจะเกยจะ easy ขนาดไหนพวกเรา อาจจะเกยไปเลยดีกว่าฮัลโหล อาเจงอ้วนมาแล้วอาเจงอาเจง ขับเป็ดมาด้วยกราบกราบเป็ดอาบน้ำในคูอาเจย <laughs> ไปด้วยอาเจงอาเจยอาเจงอาเจงอ่าฮะคนเล่นเยอะนะครับน้องๆอ่าฮะเพราะว่ามัน easy ครับผมอ่าฮะมันเหมือนฝึกให้เรากระโดดก็ได้นะแบบนี้โอเค สนุกไหมแน่นอนแหละมันต้องสนุกอยู่แล้วอาเจยไปละอาจจะเกยไปยังไงเนี่ยแล้วเป็ดมาแล้วกับกาบหวัดดีแล้วหวัดดีด้วยฮะเจยอาเจยอาเจยกราบกราบกับกราบเป็ดอาบน้ำในคู โอ้อันก็มากับเป็ดอาเจงอาเจงอ่าฮะกระโดดธรรมดาก็พอแล้วอาจจะเคยแน่นอนแหละอ่าฮะไม่ขี่เป็ดไม่ได้เดี๋ยวมันไม่หา อาจจะเกยกับกับกับเป็ดมาแล้วอาเจยอาเจยหวัดดีฮัลโหลอาเจงอาเจงอาเจยอาเจยค่อยๆไปเรามีเป็ดกระตากกระตากอาเจยไปแล้วอาเจยอ่าฮะอ่าฮะอาเจยอาเจยไงต่อเอาปลาโอ้ยเกือบเลยฮัลโหลทางไหนเนี่ยฮัลโหลทางไหนพวกเราอาเจยอ๋อทางนั้นแล้วไปกันแล้วอาเจงอาเจงมาแล้วอาจจะเกยกับกาบกับกาบอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะอ้วนขี่เป็ดก็เท่อะอะไรอาจจะเกยเฮ้ยเฮ้ยอาจจะเกยเกือบแล้วอะไรทำเป็นทำเป็นเล่นเลยวันอาจจะเกยฮัลโหลอ๋อ อ่าฮะถ้าไม่ขี่เป็ดก็ได้นะจริงๆแล้วแหละถ้าไม่ขี่เป็ดพอแล้วล่ะอาจจะเกยโอเคใจเย็นๆเด้ฮัลโหลให้โอกาสเป็ดน้อยหน่อยฮัลโหลไปละ เป็ดน้อยถึงแล้วล่ะพวกเราเย้อาจจะเกยกับกาบอ่าฮะ easy จริงๆเลยพวกเรา easy มากเลยแหละเย้ มาแล้วพวกเราไปกันต่อเลยล่ะอาจจะเกยมาแล้วเป็ดน้อยว่ายน้ำมาถึงก็จึงก็จึงหวัดดีอาจจะฮีหอเป็นไรเราฮีฮีไอ้อ้วนมัวล่ะกับกาบไปดีกว่าอาจจะเกยฮีกาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคูอาเจิงอาเจิงมาแล้วอาเจิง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 อาเดยอาเดยอาดุกดิกดุกดิกดุกดิกเลยแหละอาเจิงอาชาบชาบชาบหวัดดีอาเจยไปแล้วแหละโอเคสวยงาม <laughs> หวัดดีทำอะไรกันจ้า จำได้ไหมพี่เป็ดเองแหละอันแล้วอาเจงอาเจงไปไปไปแล้วล่ะอาเจงมาเด้มาเด้มาเด้ไปไปอาเจงกับกาบกับกาบอ้อยอ้อยอ้อยแล้วแล้วแล้ว ยคิดว่าไม่ได้แล้วล่ะอาจจะเกยไปกันต่ออาจจะเจเจฮ่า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  โอเค อะไรอ่ะฮะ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 ขับเป็ดนี่มันยากกว่าเนี่ยอาจจะเกยอ่าฮะเขาเรียกว่าขับเป็ดเลยเหรอแน่นอนหวัดดีเพื่อนอาจจะเกยขับเป็ดมันฉันเลยเหรอมาได้แล้วฉันลาเหรอ อะไรเหรอรอทันไหมเนี่ยอะไร อ่าฮะคิดว่าโดนสีขาวตายแล้วอาจจะเกยป้าละอาจจะเกยโอเคป้าละอาจจะเกยหวัดดีไอ้เป็ดติดไหมเนี่ยฮัลโหลไม่ติดพวกเราไปได้ต่ออาเจอาเจอ่าฮะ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 ไอ้อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะใจเย็นนะตายเริ่มใหม่แล้วนะเว้ยเฮ้ยอาเจอาเจอาเจอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะทางไหนต่อล่ะอาเจ อาเจทางนี้แหละอาเจมัวแล้วแหละมัวอย่างเดียวเอ้ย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 ไปได้แล้วล่ะอาจจะเกโอเคอ๋อมีเขาวงกตด้วยเหรอเนี่ยหอคอยอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าหอคอย easy อาจจะเกย easy ไหมก็ easy อยู่นะ โอเคไปกันต่อดีกว่าอาจจะเกยจะถึงสใจแล้วอาเจอาเจอาเจกระโดดแล้วล่ะป๊าบโอเคถึงแล้วล่ะเย้ ฮัลโหลสวัสดีโอ้ยมาถึงแล้วกับกาบกับกาบไปอาบน้ำในคูอาเจอาเจอาเจ ก็แมตช์นี้นะครับน้องๆจริงๆแล้วนะครับพี่ว่านะสำหรับคนที่อยากจะเล่นหอคอยนรกนะครับหรือเกมที่เป็นกระโดดยากๆนะอันนี้คือ basic เลยพี่ว่าเหมาะมากเลยนะครับผมแมตช์นี้นะครับผมมันเป็น easy ครับผมก็คือไม่ได้ยากเกินไปง่ายๆนะครับผมสามารถฝึกกระโดดได้อ่าฝึกสมาธิได้และไปสามารถไปเล่นกับแมตช์ยากๆได้ครับผมโอเคก็มีประโยชน์นะ Let's go ไปกันต่อพวกเรา มากันต่อพวกเราอาจจะเกยจะเริ่มแล้วล่ะอาจจะเกยกับกาบกับกาบฮิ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 อาเจงอาเจงอาเจงฉันคือเป็ดน้อยอาเจมาแล้วอาเจอาเจไปแล้วรอฉันด้วย เป็ดน้อยนานาชาติมาแล้วอะไรอาเจงอาเจงหวัดดีหวัดดีว่าไงอ้าวเฮ้ยตกไปได้ยังไงขับเป็ดมันยากหน่อย ไปละอาเจงอาเจงไปแล้วล่ะอาเจงอาเจงหวัดดีฉันคือเป็ดกระตากอาเจ ไปด้วย ฮัลโหลอ๋อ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 โอเคโอเค อ่าฮะมาละอาจจะไกลอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะแล้วนี่อะไรเนี่ยอ่าฮะลงล่องได้ไว้อ่าฮะอ่าฮะไปละอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะไปละอาจจะไกลทางไหนต่อวะเนี่ยอ๋อแล้วไปด้วยเราวันนี้เด้อ๋อแล้วหวัดดีเราวันด้วยอาเจงเราวันได้เด้ฮัลโหล ไปไปไปอาเจงอาเจงไปเด้ไปเด้ไปเด้พวกเราแก๊งเป็ดไปเนี่ยฮัลโหลแก๊งเป็ดมายังไปเด้อาเจงอาเจงอาเจงเฮ้อแล้วล่ะอาจจะเกยเฮ้ออีกรอบหนึ่งโอเคเฮ้อแล้วล่ะโอเครอด ไปละอาเจ ทางไหนต่อพวกเราเฮ้ยอ่าฮะต้องกระโดดไอ้ตรงวงกลมนี้อ่ะเจ๋ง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 โอเคละอ่ะเจ๋งไปละอ่าฮะวันลาแล้วแหละอ่าฮะขนาด easy นะครับผมน้องๆบางคนยังขึ้นมาไม่ถึงเลยก็มีนะทำไปเล่นไปแสดงว่าอ่าฮะมันก็เขาเรียกยังไงดีล่ะอาจจะเก๋อ่าฮะมันก็แบบว่ามีความยากนิดๆหน่อยๆนะอ่าฮะสำหรับบางคนที่เขาอาจจะยังไม่เคยเล่นก็ได้ <laughs> อย่าไปว่าเขาไอ้อ้วนอาจจะเก๋ ที่ผ่านมาอ้วนก็ไม่เคยว่าใครนะอาจจะเก๋อ้วนแค่เล่นมุกตลกๆไงให้น้องๆขำไม่ได้ว่าใคร <laughs> จริงๆก็เก่งกันทุกคนนั่นแหละที่เล่นมา <laughs> โอเคไปกันต่อพวกเรา มาแล้วพวกเราเต็มพร้อมไปกันต่อเลยอ๋อคนเล่นเยอะมากเลยนะครับผมน้องๆอาจจะเกยเดี๋ยวพี่ดูให้แป๊บหนึ่งนะอาเจิงอ่าฮะห้องละสิบแปดคนเลยล่ะสิบแปดทับสิบแปดอ่าฮะคนเยอะนะถ้าไปเล่นไปไปกันต่อดีกว่าฮัลโหลฮัลโหลอ้วนมาแล้วอาเจอาเจอ่าฮะหวัดดีฉันมากับเป็ดน้อยนานาชาติเลยแหละอาจจะเกยไปแล้วล่ะอาเจ รอวันดีดีเฮ้ยอาเจิงไปละอาเจิงอาเจิงอ่าฮะอ่าฮะหวัดดี หวัดดี ฉันคือเป็ดน้อยแหละไปดิมาดิลาแล้วล่ะไปด้วยกันเลยฮัลโหลมาละ อาจจะเกย กับกาบกับกาบอาจจะเกยหวัดดีอาเจอาเจ ทางไหนอ่ะฮะฮะฮะ อ่าฮะไปกันต่ออาจจะเกยอ่าฮะนี่มันมุมแคบนี่นะอาจจะเกยโอเคอ่าฮะมาแล้วแกวกแกวกแกวกกระตากกระตากกระตากแกวกแกวกแกวกกระตากกระตาก เพลงอะไรเนี่ยแกวกกระตากเนี่ยฮัลโหลอาจจะเกย เป็ดผสมพันธุ์กับไก่ มีเพลงนี้ด้วยอาจจะเกยอันนี้ไปไงเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหลฮะเราต้องพิเรนกับคนอื่นเขาอ๋ออ่าฮะจะพิเรนซะหน่อยอดเลยอาจจะเก๋จะทำอะไรฮะจะกระโดดขึ้นไปข้างบนอาจจะเก๋อ่ะ ยังไงเนี่ยเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหลโอเคอ๋อได้แล้วแหละได้แล้วไงต่อวะเนี่ยฮัลโหลยังไงต่ออันโน้นอันโน้นไปละอาจจะเก๋หล่อแล้วล่ะอาจจะเก๋อ่ะฮะเสร็จใช้ละฮัลโหลไปละอาเจงอาเจงกับกาบกับกาบกับกาบโอ้ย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 เอาแล้วแหละงานเข้าแล้วล่ะอาจจะเก๋ไอ้ถ้าไปเล่นไปอ้วนไปไปไปละ ไปละอาจจะเก๋จะเก๋ กาบกาบปิดอาบน้ำในครูไอ้เราวันด้วยให้เวลาจะหมดแล้วไปไปแล้วล่ะอาจจะเก๋แล้ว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 อาจจะเก๋อ่ะฮะอ้วนมาเล่นเยอะไปหน่อย กระตากกระตากอาจจะเฮ้ยมันแกวกแกวกไม่ใช่เหรอกระตากเฉยอาจจะเก๋หวัดดีอ้วนเองแหละขี่เป็ดกุ๊กกุ๊กเฮ้ยเป็นไรกุ๊กกุ๊กอาจจะอาจจะอาจจะหวัดดีอาจจะ มาแล้วพวกเราไปกันต่อเลยล่ะ
อาจจะเกยอ่ะฮะหวัดดีเฮ้ยเราวันดีดีอาเจงอาเจงอาเจงดูท่าเป็ดดาวนะอาเจง อาเจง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  ท่าเป็ดดาวอาเจงอาเจงไปกันต่อเลยล่ะพวกเราอาเจงฟ้าละอ่ะฮะอ่ะฮะเราวันดีดีแล้วไปแล้วแหละอาเจงอ่ะฮะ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 อาเจงไอ้ยอันนี้มันเหมือนด่านคราวที่แล้วเลยป่ะมันเป็นสีคราวที่แล้วเป็นสีฟ้าป่ะอันนี้เป็นสีแดงพวกเราฮัลโหล อาจจะเกเราเป็ดน้อยอ้วนด้วยดิฮัลโหลอาเจไปด้วยกันเร็วอาเจงอาเจง เปิ๊บอาเจอาเจโอเคโอเคกราบกราบกราบเป็ดอาบน้ำในคูปลาก็จ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปีปีไอ้เพลงอะไรเนี่ยอาจจะเกยฮัลโหลไปละอ่าฮะอ่าฮะกระโดดไม่ได้อ้วนเอาแล้วแหละงานคอละอาจจะเกยเราอ้วนด้วยอาจจะเกยมานะ ฮัลโหลอาเจงอาเจงอาเจง เป็ดเด้าไปหนึ่งทีอาเจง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 อันนี้ยังไงดีล่ะอาเจงอ่าฮะกระโดดไม่ได้พวกเรา งานคอแหละอ๋อเหรอ อ๋อเหรออ๋อเหรออะไรเนี่ยฮัลโหลอาจจะเกยเก็บเป็ดก่อนละป๊าบเก็บแล้วล่ะอาจจะเกยอ่ะได้ได้ได้อ่ะฮะเป็ดต้องออกมาเรียกเป็ดใหม่ป๊าบเฮ้ยไม่ออกมาเนี่ยฮัลโหล เฮ้ยฉันจะขี่เป็ดฮัลโหล ฮัลโหลมาละอาจจะเกยเป็ดกระเด้าอาจจะเกยอ่ะฮะอ่ะฮะมาละอาจจะเกยเขาเรียกว่าเป็ดกระเด้าพวกเราเพราะอะไรดูสิอาแดงอาแจงกระเด้าเป็ดกระเด้าอาแจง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  เป็ดกระเด้าทำมันเล่นฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอาจจะเกยไปดิเฮ้ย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 เล่นเยอะแล้วเล่นเยอะแล้วไปละอาจจะเกยไปละพอแล้วไม่เป็ดกระเด้าละไปละเข้าใจก่อนละอ๋อเสียเวลาละอาจจะเกยไม่ได้มันต้องเป็นกระเด้าเข้าใจอ้วนฮัลโหลแน่นอนได้เลยอาจจะเกยมาแล้วเป็ดกระเด้า อาจจะเย้ หวัดดีฉันคือเป็ดกระเด้าเองแหละยกมือหน่อยฮัลโหลอาจจะเกยหวัดดีไอ้แว่น ไอ้แว่นแห้งเลยฮัลโหล เย้
ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ถ้าชอบใจก็อย่าลืมทำตามหน้าที่ของคนดูนะครับผมโอเค และถ้าใครอยากจะเล่นแมตช์นี้นะครับผมพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเคยนะครับผมโอเค ละก็สรุปนะครับผมแมตช์นี้นะครับผมเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่อยากจะฝึกหัดกระโดดนะครับผมไปเล่นหอคอยยากๆหรือไปเล่นด่านที่มันยากๆที่มันกระโดดยากๆนะครับผมแมตช์นี้เหมาะมากเลยสำหรับมือใหม่ที่ฝึกกระโดดนะครับผมโอเค วันนี้พี่ก็ขอตัวไปก่อนแหละบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพวกเราเย้
กับกาเป็ดกระเด้าไปแล้วล่ะอาจจะเกย เย้